วิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับเนื้อเน้นๆนะครับ9คู่วันนี้นะมาไล่เจาะกันทีละคู่นะครับคู่แรกครับวิลล่าเจอกับแมนยูคู่นี้เตะ 5 ทุ่มครึ่งพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นตัวเน้นนะเป็นตัว VIP เพราะฉะนั้นเนี่ย2ตัว VIP เดี๋ยวจัดให้ในหมู่บ้านนะครับคู่นี้นี่น่าสนใจเพราะว่าจริงๆวิลล่าเนี่ยค่อนข้างแพ้ทางแมนยูเพราะว่าเจอกันทีไรเสร็จตลอดสนามที่แมนยูไปเยือนแล้วมักจะชนะได้มากที่สุดเลยก็คือที่นี่แหละครับที่ วิลล่าพาร์คมีแค่กูดิสันพาร์คของเอเวอร์ตันนะที่แมนยูทำได้ดีกว่าเท่านั้นนี่เบอร์2เลยคือพูดง่ายๆว่าลูบปากรอเพียงแต่ว่าฟอร์มของวิลล่านาทีนี้เนี่ยชนะมา9เกมติดเนี่ยแมนยูจะทำได้หรือไม่ครับกับฟอร์มในปัจจุบันอันนี้เดี๋ยวจัดให้นะครับ ส่วนกายารี่เหนือกว่าปีซ่า 0.25 มองไปที่กายารี่ชาวเกาะนะครับคือปีซ่าเนี่ยหลังจากที่ดีช่วง6นัดแรกหลังจากนั้นมาความจริงปรากฏ พวกเขาเกมรุกไม่ดีครับเกมรุกไม่คมเลย ในขณะที่เกมรับเนี่ยคือซื้อแต่ละเกมซื้อเกมรับอย่างเดียวว่าจะยันอยู่ไหมยันอยู่ก็เสมอยันไม่อยู่ก็แพ้อยู่แบบนี้นะฮะแล้ววันนี้ต้องมาเยือนกายารี่ กายารี่เนี่ยมีเกมเด่นๆอย่างชนะโรม่าได้นะก็เป็นการชนะนัดแรกในรอบหลายๆเกมเหมือนกันแต่เห็นได้ชัดนะฮะหากพวกเขามีลูกฮึดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็ยากนะครับที่ทีมเยือนจะมาเก็บแต้มไปได้เพราะฉะนั้นมองว่าปิซ่าไม่อยู่ในสภาพที่จะต้านกายารี่อยู่ในนาทีนี้นะฮะเรท 0.25 เนี่ยถือว่าคุ้มค่าครับน่าเชียร์เจ้าบ้านกายารี่ กิโรนากับแอตมาดริดครับแอตมาดริดบุกมาเหนือกว่า 0.75 ยังชอบไปที่ทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดนะครับ คิโรนาฤดูกาลนี้เนี่ยต้องหนีตกชั้นแล้วครับหากฟอร์มยังอยู่แบบนี้นะ เตะมาทั้งซีซั่นเนี่ย 15-16 เกมเนี่ยชนะแค่3เกม ในขณะที่แอตเลติโกมาดริดนี่คือเจอของยากกว่านี้พวกเขาก็ผ่านได้หากไม่ติดประมาทครับวันนี้จะบุกไปเฉือนได้แล้วก็ทีมใหญ่อย่างแอตมาดริดไปเยือนเนี่ยเป็นของราคาถูกด้วยน่าสนใจครับมองว่าจะบุกไปเฉือนได้ครับ ซาซูโลกับโตริโน่ครับเจ้าบ้านเหนือกว่า 0.25 เจ้าบ้านเป็นบอลยิงประตูได้ค่อนข้างต่อเนื่องนะนาทีนี้คือมันไหลลื่นมั่นใจ แต่จุดที่แก้ไม่ได้และไม่รู้ว่าจะแก้ได้เมื่อไหร่คือเกมรับ การที่การันตีว่าโดนแน่ๆนัดละลูกนัดละ2ลูกอยู่แบบนี้ครับเกมรุกมันเหนื่อยวันไหนเกมรุกไม่มาจบเลยนะครับพังเลย วันนี้จะเจอกับบอลที่ทรงดีๆอย่างโตริโน่แต่ฟอร์มตก มองว่าโตริโน่หากเล่นละเอียดละเอียดหน่อยเนี่ยมีโอกาสครับที่วันนี้จะบุกมาเก็บถึงขั้น3คะแนนได้เลยนะครับศักยภาพนักเตะไม่ได้เป็นรองครับโตริโน่เผลอๆเหนือกว่าด้วยโดยเฉพาะพื้นที่สุดท้ายคมกว่ามองไปที่โตริโน่ครับกับเรทแค่เสมอนี่ก็ได้เหครึ่งหนึ่งแล้วให้เชียร์กระทิงหินได้เลย ไมค์กับซังเปาลีเน้นเบอร์1ประจำวันนี้ครับในบรรดา9คู่นี้คู่นี้มั่นใจสุดครับเดี๋ยวจัดให้ในหมู่บ้านกดรับสอบถามในลิงก์ได้เลยนะครับ เบียริวเจอบาซ่าบาซ่าบุกไปเหนือกว่า 0.5 บอลคู่นี้ character แปลกๆเพราะว่าทีมที่มาเยือนมักจะเป็นฝ่ายชนะตลอดไม่ว่าเบียริวจะไปเยือนหรือบาซ่าไปเยือนทีมเยือนมีโอกาสชนะ 90% เลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงเกือบๆ10 เกมที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆอยู่นะครับแต่ว่าหนนี้เนี่ยน่าจะแตกต่างออกไปเพราะว่าเกมรับของบาซ่าเนี่ยใช้วิธีการ check line ครึ่งสนามแบบนี้เพิ่งเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ และบียาร์เรอัลเองเป็นบอลรอจังหวะ 2 อยู่แล้วแท็กติกมันเข้าทางครับเพราะฉะนั้นบาร์ซ่าจะยิงกี่ลูกก็แล้วแต่โอกาสที่จะเสียประตูเนี่ยมีเท่ากันเลยครับมองว่าจบเสมอให้เชียร์ เจ้าถิ่นบียาร์เรอัลครับไฮเดนไฮม์กับบาเยิร์นครับบาเยิร์นบุกไปเหนือ 2.5 ฤดูกาลนี้บาเยิร์นเล่นนอกบ้านเนี่ย มีเกมเดียวครับที่ยิงไม่ถึง 3 ประตู เกมที่ไปเสมอกับยูเนียนเบอร์ลิน 2-2 อีก 6 เกมยิงทะลุ 3 4 5 ลูกหมดเลย แล้วเจ้าบ้านเก็บ clean sheet ไม่ได้เลยนะครับในบ้านฤดูกาลนี้มองว่าอยู่ที่บาเยิร์นเลยครับโดย character อยู่แล้วเนี่ยจะต้องยิง 2-3 ประตูถ้าซื้อเกมรับบาเยิร์นครับมองว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเสียแค่ลูกเนี่ยมีโอกาสที่จะทะลุได้นะให้เชียร์บาเยิร์นครับถึงแม้จะแพงหน่อยแต่ว่าก็สมเหตุสมผลอยู่นะ ฟิออเจอกับอูดิเนเซ่ฟิออเหนือกว่า 0.25 โค้ชเองก็ยังไม่มั่นใจว่าจะได้อยู่ต่อหรือเปล่านะครับตอนนี้คือมันระส่ำกันไปหมดนักเตะขาดความมั่นใจติดลบไปหมดแล้ว ฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะใครเตะมาขนาดนี้แล้วนะครับแล้ววันนี้มันเหนือกว่าทีมที่เพิ่งจะโค่นแชมป์เก่าไปก็เลยมองว่าโมเมนตัมแบบนี้ยังตามต่อได้ครับถึงแม้ว่าจะขาดความแน่นอนไปบ้างนะอูดิเนเซ่เป็นบอลผีเข้าผีออกแต่มองว่าเจอกับฟิออเนี่ยยังน่าเชียร์อูดิเนเซ่มากกว่าครับ เรอัลเบติสเหนือกว่าเกตาเฟ่ 0.75 ไม่มีปัญหาครับมองว่าเบติสจะทำได้ครับโดยโมเมนตัมที่ฤดูกาลนี้สม่ำเสมอมากนะไม่เหมือนปีก่อนๆหลายๆปีเนี่ยฟอร์มกว่าจะมาเร่งในช่วงท้ายฤดูกาลนี้มานิ่งๆเลยนะครับโดยขุมกำลังที่ค่อนข้างลึกแล้วก็ตัวผู้เล่นค่อนข้างทดแทนกันได้นะครับตัวเจ็บที่หายไปเนี่ยไม่มีผลเลยครับฤดูกาลนี้คือระบบมันแน่นจริงๆที่สำคัญคือตัวอื่นๆก็สามารถทดแทนกันได้หมดในขณะที่เกตาเฟ่อยู่ในช่วงฟอร์มตกอย่างหนักก็เลยมองว่าเกมนี้เป็นโอกาสดีของเจ้าบ้านถ้าเกตาเฟ่ฟอร์มดีๆหน่อยไม่แน่ครับมันพลิกได้แต่ตอนนี้เกตาเฟ่กำลังแย่เลยน่าใส่เบติสเจ้าถิ่น เอาละครับนี่คือทั้งหมดครับ9คู่ประจำวันนี้นะครับมารับฟังทรรศนะเน้นๆเนื้อๆกันที่ช่องแห่งนี้ได้นะครับก็สามารถกดติดตามช่องไว้ได้เลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับ